ก็ดีบ้า
เจ็ดเค
อือหือ
กูว่าเป็นการยิงกันเองแน่
ยิงกันเองแน่นอน
แต่ยิ่งหมด ลายเพชรคุมกันได้นี่คือหน้าตากันหมูเยอะ
ๆกูตั้งชื่อเป็นชื่อตัวเองนี่แหละดีแล้วจะได้ไม่ คราวนี้ไม่ไม่จะได้ไม่สับสน
Eternal Envy รู้เลย
อะไรเหรอ
เขียนถูกปะวะ
Eternal Envy
Eternal Envy
ไอโตะ
เออเอาเหอะ
อ่าฮะ
อ้าวไอโต เอาละ อีวิสกับ
กูได้เป็นอะไร
วิกเนอร์
อืม
โอ้โห วิชแม่มด ประเภทตัวละคร คนกลางผู้ชั่วร้าย ความสามารถควบคุมใครก็ได้ และใช้ความสามารถของคนคนนั้นในตอนกลางคืน ลักษณะประจำตัว สามารถใช้ความสามารถในการตรวจสอบหรือการฆ่าจากคนคนนั้นได้ หรือบังคับให้ใช้ความสามารถนั้นกับตัวของคนที่ถูกควบคุมอยู่เองก็ได้ คนที่ถูกควบคุมจะรู้ว่าตัวเองโดนควบคุมอยู่ วิธีการเอาชนะ รอดให้ได้ถึงตอนที่คนในเมืองแพ้
ถ้าเกิดแม่มดก็จะเลือกคนควบคุมตอน เช้ามันก็จะมีรูปพระที่ข้างบนอ่ะ
อือหือ
ตอนเช้าเหรอ
เช้าเหรอ
เนี่ยตรงนี้จะมีรูปข้างบนสำหรับคนที่ไม่ไม่มดอ่ะ
อ้าว แสดงว่ากรกับโซล่าเป็นแม่มด
ไม่ไม่ไม่คือ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เคยเป็นแม่มดมาตั้งนานแล้วไงแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสักที
ฉันก็เป็นไอตาก่อนหน้าที่จะเป็นมาเฟียนะนะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย ประเด็นคือตรงนั้น
Minecraft ว่ะ
มารคราฟก็มา
เอ๊ะเดี๋ยวปุ่ม skill อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ
มันต้องรู้สึกว่าต้องใช้ตอนตอนเช้าเหมือนกัน แต่คืนแรกไม่ต้องใช้มั้งจะใช้ไม่ได้
ได้ใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
แต่ทุกคนอะทั้งแม่มดทั้งวิจิแลนด์ใช้ไม่ได้ น่าจะนะไม่แน่ใจ ไม่เคยเล่นทั้งสองอาชีพนี้มาก่อนเลย
นิวไม่แน่ใจแล้วเราจะแน่ใจยังไง
ก็เดี๋ยวแหละรู้รู้กันถ้าเกิดมีใครตายก็คือ
เอื้อ
เอื้อตา
ก็คือมีคนใส่ได้
ย
พีคมากอ่ะวายขาวแม่ง
Minecraft ตาย
ไอ้ที่วายขาวตาย วายขาวตายเหี้ยเลย
ครับ
ชิบหาย
ไม่เอ้ย้
โอ ย
คุณนี่เอ้ยคุณกิฟต์เป็น Minecraft
กูไปควบ กูไปควบคุมพี่กิฟต์เหรอเนี่ย
อ้าว
ก่อนมาควบคุมพี่ทำไมพี่เป็นแม่แม่มด
เอ้าเหรอ
อ้าว เองแม่มดหายไปสองครับ
แม่มดตีกันเอง
ไอ้ห่าเอ
เว้ย้มากอ่ะ
ย
ยากตรงนี้แหละ
พี่ก็ว่าแล้วก่อนน่าจะเป็นแม่มด ก่อนแม่งมาเล่นงานพี่ทำไม
ก็ใครจะไม่รู้
เราพวกเดียวกันนะเว้ย
ใครจะไม่รู้เรา
อื้อหือ
แล้วจีนี่ใครวะ
ก็ผมนี่ไง
อ้าวไหนบอกก่อนชื่อมิสวะเคียวจิ
มันก็ต้องมีล่อลวงกันบ้างดิ
นี่ค่ะเอ้ย แล้วรู้ไหมพี่สั่งให้ที่กรตายพี่สั่งให้คนอื่นนะมายิงกร
โอ้โหแต่ละคน
เออ
แต่ผมสั่งให้พี่กิฟไปยิงคนอื่น
คือพี่เลือกคนอื่นอะแต่พี่ไม่คิดไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นไอเนี่ย เป็นไอ้นั่นแหละแล้วพี่ก็สั่งแล้วก็ชี้ที่กร
คือ ก็คือแสดง ก็คือแสดงว่า พี่กิฟให้สารเตี้ยมาฆ่าผมผมให้พี่กิฟไปหาสารเตี้ย
ไอ้ห่าเอ้ย
ลุกเอาหาเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกเอาด้วยเลย
มันไม่มี ลูกเอาอะไรวะ
คนไหนนี่คนไหนแม่
คนคอมเมนต์บอกว่า <laughs> มีลุกเอาในนี้
I am look out
มันมีที่ไหนล่ะ
อืม
ไอตัว M คือไอลงท้าย โอ เอส ลงท้าย โอ เอส น่าสงสัย
แล้วคุณครูชื่ออะไรวะเนี่ยไม่ดูไม่รู้เรื่องเลยอะดูไม่ออกเลยหมอเนี่ย
เขาเรียกว่าไงกับฝูงชน
คุณครูเป็นคีราเปล่า
คีระว่ะ
เห็นไหมมีคีราด้วยอะ
โอเค ตึ๊ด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 
ไม่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
แม่งเอ้ยก่อน
คุณครู
อะไร
แล้วไม่แกเปลี่ยนชื่อไม่บอก
แล้ว
โอ้
ครูมึงคงต้องตายแล้วล่ะว่า
ถ้ารู้ว่ามันถ้ารู้ว่าเป็นแกฉันไม่สั่งไปหรอกเพราะฉันคิดว่าแกน่าจะเป็นแม่มดพวกเดียวกัน
คุณครูมึงคือเคมะ
แม่มดตอนนี้เหลือสามคนแล้ว
ไม่ไม่กล้ายิงว่ะ
เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่ยิงก็ตายได้นะคนอื่นฆ่า
ก็นั่นน่ะแหละผิดทีนี่ อะไร
ตื่นขึ้นมาในความฝันอีกที
ต้องมั่นใจ <laughs> มั่นใจ
โอ้โห
โอ้
โอ้ ไม่ตายเรียบเลย
โอ้โหตายเป็นเกลือน
เฮ้ยแล้วพี่นิวคนไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลย ตายยัง
อย่าง
แต่คุณครูตายแล้วใช่ไหม
คุณครูนี่คนไหน
ผมมั่นใจว่าคุณครูคือเคมะ
ทีหลัง
ผมรู้เลย
เคมาเหรอ
คาซึกิไงเคมะ
อ๋อ อ่ะแล้วใครคือคีราวะ
อ๋อ
ตายวิไอ้เหี้ยโคตรปี๊ด
ได้
ได้
มา
ไดวิชเลยเหรอ อ้าว
แบ็คเป็นเชียนมึงแม่มดแน่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เออ
มันจริงมันไม่มอง
เออมาเป็น Black Magician เลย อ้าวนี่ก็ พี่กันเรอร์อีกแล้ว รู้สึกเสียสติฆ่ากันเองหลังจากแม่มดฆ่ากันเองแล้วก็ ไอ้ห่าอะไรคือแม่มดคือแบบฆ่ากันเอง
ไม่มีใครไม่มีใครยิงโดนแม่มดเลยเหรอ
แสดงว่าโซล่าเป็นฝ่าย
โอ้
นั่น โอ้โหสามศพ
ผงคัตตอนหาอะไรเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครยิงโดนจริงๆดิ
คัตตอนนี่คือใครอ่ะ ไอโตะ
ไม่ใช่ พี่นิ
เคย
ไอโตะ
วก็บอก
ยิงกันเอง
ตายยัง
สิผมคนนั้นอ่ะ คนที่ยืนอยู่กลางโรงศพ
Eternal Envy ไอตัว You have been chosen for this bullet วิจิแลนด์ล้วนๆเลย
อ๋อเดี๋ยวนะไอโตะคือตัวไหนนะ
Eternal Envy อ่ะ
ไอโตะเป็นไอ้นี่ใช่ไหมมือปืนใช่ไหม
นะ
มันก็มีแค่แม่มดกับมือปืนไม่ใช่เหรอ
รู้สึกเหมือนคนที่พี่ควบคุมให้ไปค่ายก่อนน่าจะเป็นไอโตะปะ
ใช่ อ้าวหาเอ้ย
ใช่ปะพี่จำไม่ได้แต่พี่คุ้นๆอยู่เหมือนกัน
ไอ้ไงไม่มีใครยิงโดนวิทย์เลยสักคน
มันยิงกันเองตายหมดเลย <laughs> เอาละค่ะตอนนี้
ยิงกันเองโคตรเร็ว
ตอนนี้สูสีกันมากค่ะระหว่างแม่มดกับมือปืนใครจะเป็นคนชนชนะคะหลังจากแม่มดฆ่ากันเองไปสองคนแล้วก็มือปืนก็
โคตรทุเรศไอ้คืนแรกคือทุเรศมากสองคนนี้อ่ะ ยิงกันเอง
ห้า
หาย
เดี๋ยววิจิแลนด์สี่ไม่หมดสามเลยนะบ้าไปแล้ว
โอ้
โอ้โหแม่มดตีตื้นกันมาได้แล้วหลังจากที่คิดว่าแม่มดเสียเปรียบ
สามสามในเจ็ดเนี่ยนะ สามคนในเจ็ด
ตั้งสาม
เป็นเลือกยาก
เอาแม่มดสู้สู้เว้ยแม่มดสู้สู้ ใครก็ตามที่เป็นอยู่และอยู่ในคอนี้ อีกคนตายอยู่แล้วก็ตายไป
ตายไปแล้ว
เนี่ยบวชก่อนเลยค่ายโซล่าก่อนเลยเนี่ย
เลือกพี่นิวตายยังอ่ะพี่นิวตายยัง
ยัง
เอาพี่นิวคนไหนวะยัง Black Magician แน่ๆ
ไม่ใช่เหรอ
กู
ใครนะ
กู
มึงมันแม่มดโซละมึงมันแม่มดมึงมันจอมเวทมนต์ดำ
อ๋อแม็กไมเจียนนี่โซล่าเนี่ย อ้าวแล้วตัวเองเป็นมือปืนอะนะ
กูโหวต
เออ
ตัวเองมือปืนแต่เสือกชื่อว่ามนต์ดำไม่หาเอ้ย
โซละก่อนเลย
Eternal Envy
เอาเอาโหลดกันเองแล้ว
โหวตโซละ
เดี๋ยวแม่
เอาเฮ้ย
อ้าว
งเอ้ย
ต้องตาย
ลาก่อน
โซล่า
Black Magician มึง
ไม่เขียนไงว่าเดี๋ยวต้องพิมพ์อังกฤษไม่เป็น
โอ้ Magician
แบ็คเมจิกเชียน
ไร ไอ้เหี้ย
ใครจะไปคิดว่าแบ็คเมจิกเชียนแม่งเป็นมือปืน ชื่อแม่งมนต์ดำมาเลย
จัดโหวต
แต่บอกผิดเหรอที่กูเกิดมาชื่อนี้ กูไม่ได้เลือกเกิดได้
เหี้ยโคตรโทกูเนี่ย
Magician
เอ้ยชีวิตกู
สิบเอ็ดนาทีไอ้เหี้ย
อ่าเอ้ย
พีค เป็น Magician ใช่ไหมโหวตมันแม่งแม่งเลย
นี่แสดงว่าไอโตะเป็นแม่มดเลยดิ
เปล่าแม่งก็มันชื่อ
ไม่งั้นไม่มีใครเชียร์ให้กูรอดเลย
Black Magician ปะ
อะไรนะไอโตะ
เรียบร้อย
ไอโตะว่าอะไรนะ
เอาหมันไส้โซล่าไงแบ็คเมเชียนอะไรเนี่ย
อ้าวไอ้ห่าเดี๋ยวทีมตัวเองก็แพ้พอดี
เรียบร้อยอ้าวโซล่าเป็นอะไรตกลง magician ชื่อมันก็บอก
มือปืน มันเป็นมือปืนไม่ใช่เหรอ
มึงยังจะถามนะมึงยังจะถามนะมึงเอาไปดูมึงเอาไปดู มึงเดี๋ยวเดี๋ยว
แอม innocent
อะไรอะไอ้
แม่คลี
ไอ้ตัวละ
เหลือสามสามแล้วแม่คุณขา
ตายแน่มือปืน แม่งเอ้ยอีกรทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
อะไรวะ
แม่งไอ้โตะมึงมึงแน่แน่มึงไม่งั้นมึงจะถามเหรอว่าไม่งั้นมึงจะถามเหรอว่าช่วงแรกวิ
พี่นิวคนไหนวะ ต้นชุดมีแน่ๆเลย
อย่ายิงเขานะ
เดินชุดมีอ่ะอย่ายิงฉัน เออว่ะเพราะนี่คุณเป็นสร้างห้องนี่คุณเป็นเลือกเลือกโหมด แต่ก็ไม่เกี่ยวนี่ว่ะ นิวคูโดนชีวิตมีแน่นอน
ผมยิงกันนะผมยิงกันนะ
ยิงไอ้โตะเออ
เอ้า
นิวคุงตายเหรอ
ผิดแล้ว
อ้าวนิวคุงตาย
ใครยิงผมผมอุตส่าห์ยิงไม่หมด
อ้าว
ก็ควรจะเป็นคนที่ตายอยู่ข้างๆมัน
ไม่ใช่นั่นแหละนั่นแหละคนที่ผมยิง
ใคร ใครคือแม่มดพี่นิว
อ้าว
เอาเหรอ
ตาโว่นั่นนะ
แม่มดบังคับคนมายิงนิวคุงเปล่า
ไม่รู้
พี จี บี บี กันด้วยนะไอ้ห่า
อะไรบีบีกันเนี่ย
เอาเหี้ยไม่ใช่
อ้าวเอาแล้วตอนนี้เหลือ สองสองเหรอ
แม่มด
แม่มดสอง มือปืนสอง โซล่า
เดี๋ยว
โซล่าเป็นเบียร์ครูเหรอ โซล่าแต่งงานกับคุณครูโซล่าดีใจด้วยนะ
แม่งเอ้ย โชคดีนะเนี่ยที่ตู่ไม่ได้ใช้ชื่อตัวเอง
ไม่งั้นคนอื่นก็รู้ใช่ไหม
ไม่งั้นก็จะโดนไอ้แบบเนี้ย
ไอ้มดสาม
หาย
แม่มดสามเหรอ
จีแดน ไทย
อ้าวจริงเหรอ
โอ้
เหลือมือปืนคนเดียว
ตายแล้วแต่จะว่าไปแบบนี้ยิงยังไงก็ยิงโดนนะ
ใช่ ใช่
ก็แค่มือปืนกลับบ้านไปแล้วก็ ตั้งปืนไว้ ถ้าเหลือกระสุน
แล้วก็ยิง
วิจารณ์ไม่ได้มีทางถูกฆ่าได้เพราะว่าคุมไงก็คุมไม่ได้คือห้ามคุมอะคุมก็ฆ่าคนอื่นได้
อืม
แล้วแต่โหวตแล้วแหละ ต้องโหวตอะ
ถ้าโหวตถ้าโหวตโดนเนี่ยทีมแม่มดก็ชนะ
ต้องเนียนที่สุดละไอโตะเอ้ย
ไอ้ตกมันเป็นเป็นมดหรือเปล่า
แน่นอนนะไม่งั้นมันจะถามวิธีใช้ตอนช่วงแรกเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้ถามเลย ถามเหรอ
เหรอ แค่ถามนะ
ไม่ถามไม่ได้ถาม แต่ผมเป็นแม่มดแต่ผมไม่ได้ถาม
อ้าวไอโตะเป็นแม่มดว่ะ
อ้าว
แสดงว่าฆ่าโซล่าก็ถูกแล้วฆ่านิคุงก็ถูกแล้ว
ใช่ ผมเป็นคนฆ่าตัวรักกับนิวคุง
เอาแสดงว่าพี่ไม่ได้บังคับไอโตะพี่บังคับคนอื่นแต่จำไม่ได้ว่าใคร
หาเอ้ย
โอ้โหแสดงว่าในคอนี่มีแม่มดสามคนนะดิ
โดนเองเหรอ
มีกรมีพี่มีไอโตะ
แต่สองคนแรกนี่อย่านับเลยแบบไม่มี ไม่มีบทเลย้
ไอ้ห่าเอ ย
เรื่องมารีนอนสองแม่มดสอง
แล้วคุณครูเป็นอะไรอ่ะมือปืนเหรอ
อืม
ตายไปแล้วไง ยิงโดน
รู้ว่าตายแต่ก็อยากรู้ไงว่าเป็นอะไรไอ้บ้าที่
ก็มันยิงยิงฆ่าตัวตายไปแล้ว หิมะ
อือหือ
คนที่เขียนโหวตคือ มึงเป็น ใคร
เอือ ไหน เป็นไร
ใคร
เปิดมานี่มือปืนนี่อืม
จบเลย
โอ้โ
วิทย์
เอ้ยถูกด้วยว่ะ
ห เอาแล้ว แล้วคืนนี้ก็จะ
เอ้ยนี่ผิดนี่ว่ะเออ
ก็จะต้องมีคนตายหนึ่งไม่ว่าตายหนึ่งตัว ยกเว้นว่าจะควบคุมให้ไม่ยิง
จะคุมใครนะ
คือมือปืนนี่ออกมาเลือกยิงได้เลยอ่ะนิวคุง
ได้เลยถ้าเกิดตอนนี้เลยแม่มดนะยิงได้เลยแล้วสามไม่รู้มือปืนมีกี่นัดแต่ตอนนี้ น่าจะสามแหละเพราะว่าไม่ไม่น่ายิง
คือถ้ามือปืนถ้ายิงถ้ายิงถูก
ถ้ายิงถูก
ก็ยิงได้ต่อไม่ตาย
แต่ถ้ายิงผิดก็คือจะฆ่าตัวตายเหรอ
อืม ก็แสดงก็แสดงว่าเนี่ยเขายังไม่เคยยิงเลยเหลือครบสามนัดแน่
ใช่ ใช่ โอกาสชนะสูงมากตอนนี้นะ
ๆไอ้ตาย
อืม
เอาแล้ว
เอาแล้วเหลือแค่ไอโตะแล้วแสดงอีกคนหนึ่งคือมือปืน
ไอ้ ไอ้โตเป็นใครวะ
อ
ไอ้มดี
นำหน้าไง
หืม
E T A E ป่ะ
ได้ฟอร์มคิวเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า ผมสั่งอีกคนนึงมายิงคนนั้นนะได้ปะ แต่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอโตะจะสั่งให้ไปยิงพวกเดียวกันทำไมอ่ะ
ผมเป็นแม่มด
อ๋อ
ผมสั่งให้ยิงคน
อ้าวเหรอ
แย่
อ้าว
ก็มันคุมแม่มดได้เหมือนกันมันไม่รู้ว่าใครเป็นคนเป็นแม่มด
ทำได้
ฮะ อ๋อ ให้แม่มดไปฆ่าได้ด้วยเหรออะยังไงงง
ทำได้ด้วยเหรอ
ไอโตะได้สั่งให้แม่มดอีกคนนึงไปยิงมือปืนนะคะ แต่จริงๆคือถ้าที่กิฟคำนวณมานะน่าจะเป็นแม่มดอีกคนนึงนะคะ สั่งให้มือปืนยิงตัวเองตายค่ะ เพราะตามกฎก็คือ แม่มดสามารถสั่งให้คนคนนั้นใช้ skill อะไรก็ได้กับใครก็ได้ แต่ว่าก็สามารถใช้ skill ของตัวเอง ใช้กับตัวเองได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่น ถ้าใช้ skill กับมือปืนก็สั่งให้เขาหันกระบอกปืนใส่ตัวเอง แล้วก็ยิงทิ้งซะ ส่วนวิธีการใช้ skill นะคะ ของแม่มดจะมีแถบให้อยู่สองแถวนั่นเองค่ะ แถวแรกสามารถติ๊กเพื่อเลือกสั่งบังคับคนคนนั้นนะคะ ควบคุมคนคนนั้น ส่วนแถวที่สองคือผู้ที่ผลกระทบจากคนที่เราควบคุมอยู่นั่นเองค่ะ อย่างเช่น กิฟเลือกไอโตะในแถวแรกนะคะ แล้วก็เลือกแถวที่สองเป็นกรนั่นก็คือกิฟจะสั่งให้ไอโตะไปหากรนั่นเอง แต่ไม่มีทางที่จะแต่ไม่มีทางที่ไอโตะจะฆ่ากรได้ เนื่องจากไอโตะไม่มี skill ฆ่าค่ะ การที่กรตายแสดงว่าไม่ได้มาจากฝีมือกิฟนั่นเอง part นี้จะดูงงๆนัวๆหน่อยนะคะ เป็นการเล่นครั้งแรกของมือปืนปะทะแม่มดค่ะ ยังไงคราวหน้าก็จะก็คงจะคล่องกว่านี้นะคะ ก็ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย